สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำเมนู วัวน้อยนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนขา ไม่ได้มาทั้งตัวนะครับ จะเป็นส่วน ขาของวัวน้อย อันนี้น่อง อันนี้ส่วนสะโพก นะครับ มีใบมะกรูด ตะไคร้ขมิ้น แล้วก็ใบตะไคร้รองก้นนะครับ เราก็นำ นี่มาลองเลยครับ แล้วก็นำไปนึ่ง ครับ น้ำเดือดๆ ใส่ลงไปครับ แล้วก็รอเวลา ว้าว หอมสมุนไพรมากครับ ใส่แป๊บหนึ่ง ครับ เรามาถึง ขั้นตอนการทำน้ำพริกข่าครับ สูตรของผมก็จะมีข่าแก่นะครับ และนี่คือมะแขวน อันนี้หอมแดงครับ กระเทียม แล้วก็พริกป่น นี่ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือกับผงชูรสนะครับ แค่นี้เองครับ ไปลองทำกันเลยนะครับ ใส่มะแขวนก่อน บดให้ละเอียด โอเค แล้วก็ข่า ละเอียดแล้วใส่หอมแดงกับกระเทียมครับ เลย โอเค เริ่มละเอียดแล้วใส่พริกป่นครับ พริกป่นนี่คั่วเองนะครับ นี่ จะได้กลิ่นหอม แล้วก็ ดอกเกลือ ประมาณนี้ครับ นิดหน่อย ลองดู อืม เกือบลืมครับ ผงชูรส นี่ครับ เสร็จแล้วประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอเนื้อสุกไปทานกันเลยนะครับ โอ้โอเคครับหอมสุกเรียบร้อยโอ้โหครับนี่เนื้อน่องลายโอ้โหโอ้โหเสร็จเรียบร้อยครับน่องเนื้อวัวน้อยนึ่งครับนี่ทั้งน่องทั้งสะโพกนะครับแต่เป็นวัวน้อยนี่ครับน้ำพริกข่าสูตรใส่มะแขวนนิดนึงอร่อยนะครับลองไปชิมกันนะครับนี่ขอน่องลายนี่ก่อนเลยครับนี่นุ่มๆนี่ครับนี่น่องลายน้อยอืมลองชิมดูครับมันไม่ได้ครับมันต้องนี่ครับมันต้องข้าวเหนียวนี่เอาน้ำพริกข่าประมาณนี้ครับเผ็ดครับเมื่อกี้ลองชิมดูแล้วเผ็ดมากนี่ใส่ไปเลยครับเต็มเต็มคำอืมนุ่มนุ่มครับเนื้อนี่โคตรนุ่มเลยอืมอืมครับถ้าไปย่างก็กลัวจะแห้งครับเนื้อจะไม่อร่อยนุ่มๆแบบนี้ครับที่ว่าละลายในปากนี่ของจริงนะครับนี่อีกน่องหนึ่งครับนี่น่องลายร้อนร้อนร้อนครับอืมตรงแบบนี้ครับนี่กุดเลยครับกุดอืมสุดยอดครับน้ำพริกข่าหอมกลิ่นมะแขวนสามารถนำไปทำได้นะครับสูตรนี้บอกเลยว่าอร่อยมากฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ